ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูพระพรหมนะครับ พระพุทธเหนือพรหมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตามประวัตินะครับ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ อันนี้เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ที่วงการนิยมเช่าหากันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะใส่มานะครับ โอเค อันนี้เป็นแบบพระพรหมที่ ที่ยังไม่ ยังไม่ได้เสริมขอบตั้งมานะครับ แต่เป็นพระพรหมที่เสริมขอบปีกกว้างมาแล้วสองฝั่งนะครับ พระพรหมจะมีสามยุคแรกนะครับ ตามที่ผมศึกษามานะครับ ยุคแรกก็คือขอบด้านข้างสองฝั่งเนี่ยครับ จะแคบ จะแคบเนื่องจาก เนื่องจากเป็นการแกะบล็อกยุคแรกนะครับ จะแคบกว่านี้ จะติดยันข้างๆอย่างนี้นะครับ ยุคแรกจะติดอย่างนี้เลย แล้วยุคที่สองก็คือเสริมขอบสองฝั่งขึ้นมา เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ชัดๆนะ เห็นไหม มันจะมีการ จะมีปีกขึ้นมานิดนึงนะ เห็นไหมเนี่ย ปีกเป็นการเสริมขอบขึ้นมานะครับ เสริมขอบปีกแล้วแต่ แต่ยังไม่ได้เสริมขอบตั้งขึ้นมา ก็ถือว่ายังเป็นยุคแรกๆ แรกๆอยู่นะครับ แล้วก็ถัดไปอีกก็จะเป็นการเสริมขอบตั้งสี่ฝั่งนะครับ บนล่างซ้ายขวานะ จะเป็นการยกขอบขึ้นมา ทำให้พระได้สัดส่วนนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาดูตำหนิในพิมพ์ก่อน โอเคครับ พิมพ์นี้เป็นเรียกว่าพระพลพระพุทธเหนือพรหมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พิมพ์ใหญ่นะครับ ยังไม่เสริมขอบข้างยกสูง ตำหนิในพิมพ์นะครับ เริ่มแรกจากตรงนี้ก่อนเลย ในกล่องคันศรตรงนี้นะครับ จะมีเหมือน เหมือนพยัญชนะไทยนะครับ ตัวรอเรือนะ บริเวณนี้ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะ นี่ เห็นไหมครับ บางองค์ก็ไม่ติดนะครับ แต่ถ้าองค์ที่พิมพ์ชัดๆ สวยๆ แบบลึกๆ ก็จะติดอย่างนี้เห็นไหม ชัดๆ เลยเห็นไหมรอเรือตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ โอเค โอเคครับ แล้วบริเวณถัดไป บริเวณถัดไปก็จะเป็น บริเวณฐานที่พระพรหม พระพรหมนั่งนะครับ บริเวณนี้ฝั่งนี้นะ จะมีเหมือนรอย รอยตำหนิในพิมพ์เป็นรอยขีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะ ให้ดูชัดๆ บริเวณนี้ ชัดไหม โอเค นี่ชัดเลยครับ เห็นไหม จะเป็นรอยขีดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ถ้าองค์ที่ติดชัดๆ สวยๆ ต้องติดทุกองค์นะครับ ต้องติดทุกองค์ ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะ โอเค โอเคครับ แล้วก็ แล้วก็ถัดไปนะครับ ที่ผมสังเกต ซุ้มพระพรหมจะโยนะครับ จะไม่ได้กลมกลมเป๊ะ มันจะเหมือนโยโยโยมาฝั่งบริเวณนี้หน่อย เห็นไหมจะโยขึ้นมา โย เหมือนอันนี้จะขึ้นไปฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ โยขึ้นมาแล้วก็จะประจบตรงนี้ เห็นไหมครับ จะโยนิดนึงนะ จะไม่ได้ตรงเป๊ะ แล้วก็ ตัวนะจะมีเก้าตัวนะครับ ต้องนับให้ครบนะ ถ้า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 มีไม่ถึงเก้าตัวจะเป็นพิมพ์กลางนะครับ จะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ต้องมีเก้าตัวนะ แล้วก็ขอบข้าง เท่าที่ผมได้มานะครับ ถ้าเป็นพระพรหมพิมพ์ที่ยังไม่เสริมขอบ ยกสูงนะครับ ขอบข้างจะจะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นแนวแนวนี้ แนวแนวนี้ อันนี้ขอบข้างนะครับ อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ด้านหลังปั๊มตายางนะ ตายางฟอร์มนี้ ดูง่ายเลยครับ แท้ดูง่ายเลย ฟอร์มนี้ ฟอร์มนี้นะ แล้วก็จะมีการเก็บตะไบ พระนะครับ เกิดจากการ กดพิมพ์นะครับ แล้วก็อาจจะมีเนื้อเกินขอบข้าง แล้วก็เกิดการตะไบนะครับ ตะไบเก็บขอบนะอย่างนี้ จะมีรอยตะไบเห็นไหม สองฝั่งนี้ นี่ จะเกิดจากการเก็บตะไบนะครับ รอยตะไบแทงตะไบนะ เนื้อหาองค์พระจะเป็นประมาณนี้นะ จะไม่ใช่ รุ่นนี้จะเป็นพระเกเยอะนะครับ เห็นไหม จะเป็นรอยเก็บตะไบอย่างนี้นะ ตะไบจะเป็นอย่างนี้ หลัง หลังมันไม่ดูง่ายเลยนะครับ หลังเหมือนคราบน้ำนมนะ ตามที่เขาเรียกกันนะ เป็นคราบน้ำนมหลังแบบ ปูน เนื้อปูน เนื้อผง แห้งๆแบบ เป็นมีมิตินะครับ อย่างนี้นะ จะเป็นคราบน้ำนมอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า ถ้าองค์ไหน แบบว่าดูปลอมๆ เทมาแบบ คราบน้ำนมเต็มๆ ปลอมๆ อย่างก็มีโอกาสเกนะครับ แต่ถ้าแต่แท้ก็มีนะครับ สวยๆก็มีนะ โอเคนะ โอเค พระพรหมอันนี้แช่น้ำชานะครับ จะทำให้สีองค์พระจะเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะ จะออกเหลืองๆนิดนึง โอเคนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระองค์ที่สวยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ บริเวณพื้นผิวองค์พระนะครับ ถ้าองค์ไหนพิมพ์ติดชัดๆนะครับ จะเห็นรอย เหมือนรอยแกะเลยนะครับ จะเป็นรอยแบบทิ่มๆ เป็นรอยแบบ ที่พื้นองค์พระนะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณนี้ ชัดเลย องค์นี้ก็ติดชัด เห็นไหมครับ จะมีรอยเหมือนแบบ เป็นรอยแกะ ที่พื้นองค์พระนะครับ เหมือนแกะแม่พิมพ์นะ เห็นไหม นี่เห็นไหมชัดเลยครับ อย่างนี้ อืม จะเป็นรอยแกะแม่พิมพ์นะครับ แกะแม่พิมพ์อย่างนี้นะ ชัดเลยชัดเลย โอเคแล้วก็พระพรหม บางองค์นะครับจะขึ้นพระธรรมธาตุนะพระธรรมธาตุเสด็จ จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะองค์นี้เป็นพระธรรมธาตุเห็นไหมบริเวณนี้ จะเป็นเหมือนผลึกสีเหลืองนะครับเป็นเหลืองอำพันอย่างนั้นนะครับ คล้ายๆสีเหลืองๆบริเวณนี้ สีขาวใสก็มีนะครับมีหลายวันนะนะครับพระธรรมธาตุ อันนี้จะขึ้นสีเหลืองเห็นไหมบริเวณนี้เลยนะ นี่บริเวณนี้ แล้วพระธรรมธาตุจะไม่หลุดนะครับจะหลุดยากถ้าไม่ไปแกะจริงๆจะไม่หลุดนะครับ ของเก๊ถ้าเป็นของเก๊อันนี้บริเวณนี้เห็นไหมคันศรเนี่ย คันศรเนี่ยเกล็ด รอย รอยแกะชัดเจนเลยนะครับ อ่า ของเก๊นะครับพระธรรมธาตุจะเอา ผมเคยเจอส่วนใหญ่นะจะเป็นเกล็ดขาวๆแล้วก็จะแบบคล้ายๆเหมือนผลึกน้ำตาลนะครับมาโรยใช้มือลูบนิดเดียวก็ออกแล้วนะครับอย่างนั้น โอเคนะ อันนี้เป็นอันนี้อาจจะกดพิมพ์มาบริเวณนี้อาจจะ ติดไม่ชัดเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าสวยนะครับหน้าพระพรหมหน้าพระพรหมเต็มบริเวณปากพระพรหมมีริมฝีปากนะครับ นี่นะโอเคนะมีริมฝีปากหน้าพระพรหมเต็ม ติดริมฝีปากบริเวณนี้จะเหมือน จะเหมือนมี แกะเพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ทำการ กดติดนะเป็นเหมือนรอยรอยที่พื้นผิวนะครับ ชัดๆชัดๆโอเค นี่นะ ส่วนใหญ่ พระพรหมพิมพ์นี้นะครับถ้ายกขอบส่วนใหญ่ของเก๊นะครับจะเป็น แกะพิมพ์ที่ยกขอบ ยกขอบขึ้นมาสี่ด้านอย่างนั้นนะของเก๊เยอะมากครับอย่างนี้ก็อาจจะเก๊ ไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเป็นยกขอบสี่ด้านจะเก๊เยอะมาก แล้วก็มี ไม่เก๊ก็มีนะครับเป็นพระที่สร้างใหม่ก็มีสร้างแจกนะครับแต่อย่างนี้จะเป็น ที่มีมูลค่านิยมการเล่นหาสูงนะครับใครมีแบบนี้ก็ ส่งมาได้ครับ ไลน์ แอดเดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ แอดไว้ ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาได้ครับ อย่างนี้ถือว่า ราคา เล่นหาค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ ของเก๊เยอะ ต้องเช่าหาระมัดระวังนะครับอย่างนี้มาตรฐานนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ